ล็ดลับการทำคลิปเนี่ยนะ เราต้องคำนึงถึงเนื้อหานะ โดยเฉพาะเครื่องมือการสร้างรายได้จากเนื้อหาเนี่ยเราต้องคำนึงถึงเนื้อหาเป็นหลักนะครับ เนื้อหาอย่างไรล่ะ เสียง ผมบอกอยู่เสมอนะเสียง ภาพ ความคมชัดของกล้องวิดีโอของเรา นะวิวรอบด้านรอบข้าง background นะครับบุคลิกหน้าตานะครับแล้วก็ภาพประกอบตัวหนังสือแคปชั่นคำคมนะครับที่เขาใส่นั่นแหละคือเนื้อหานะครับรวมถึงเนื้อในภายในคลิปนั่นแหละคือเนื้อหานะผมจะยกตัวอย่างที่นี่นะครับเนื้อหาพิเศษนะ ยกตัวอย่างรูปภาพนี่นะครับที่ผมโพสต์ไปนะเมื่อกลางวันนะครับนะเบิ่งเอาสังเกตเอาว่ามันจะมีเนื้อหาร่วมแบบไหนที่มันน่าดึงดูดนะครับนะพี่น้องสังเกตเบิ่งรูปภาพรูปเนี่ยคืออย่าง นะครับแล้วเราทำให้คนดึงดูดมาคอมเมนต์เราได้ยังไง นะครับเพราะนั้นเนี่ยการทำเนื้อหาเนี่ยบางทีเราก็ต้องรู้จักแพนกล้องนะครับแพนกล้องไปแพนกล้องมาสินะครับให้มันเข้า background นั่นก็คือเนื้อหาเช่นเดียวกันมันน่าดึงดูดวิวน่าดูไหมอย่างประมาณเนี่ยโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่บ้านนำบ้านเฮานะครับมีวิวมีอย่างนี่พยายามถ่ายเอานะครับแพนกล้องไปช้าๆอย่าสั่นอย่าใส่นะครับนั่นก็คือเนื้อหานะครับองค์ประกอบนะครับทุกอย่างนะที่ผมบอกมานะครับมันคือเนื้อหานะเพราะนั้นนะพยายามเก็บรายละเอียดเนื้อหาเหล่านี้ได้ มันบ่แม่นว่าเนื้อหาที่เราพูดออกไปหรือเนื้อหาสาระภายในเนื้อในคลิปอย่างเดียวเนื้อหาทุกอย่างมันสัมพันธ์กันนั่นก็คือเนื้อหามันสิเข้าเกณฑ์หรือบ่เข้าเกณฑ์นั่นล่ะนะครับที่เจ้าหน้าที่เมตาเขาจะนำส่งเรานะครับมันบ่แม่น AI นำส่งนะพี่น้องนะครับเจ้าหน้าที่เมตาเขาก็คือกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่มีอยู่ทั่วประเทศนะครับทุกประเทศนั่นแหละนะครับพยายามก็คือเขาจะแบ่งกลุ่มแบ่งโซนกันดูแลเหมือนเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรนะเวลาเรายื่นเสียภาษีเข้าไปนะเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรจะ random ดูว่ากลุ่มนี้ที่ยื่นเข้ามาภายในวันนี้ใครเป็นผู้ดูแลนะครับที่ยื่นเข้ามาภายในวันนี้ใครเป็นผู้ดูแลเจ้าหน้าที่คนไหนเป็นผู้ดูแลเจ้าหน้าที่เมตาก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับตรวจจับการกระทำความผิดของเราเนี่ยรวมถึงการนำส่งของเราเนี่ยมันก็เป็นเจ้าหน้าที่เมตาเนี่ยแหละคอยดักตรวจจับอยู่นะครับก็มีเจ้าหน้าที่แต่ละประเทศคอยดูแลอยู่นะครับแอดมินเขานั่นแหละนะครับเพราะนั้นเนี่ยที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยคำนึงหลักๆเลย นะครับในการทำเนื้อหานี่ก็คือเนื้อหานั่นแหละนะครับจับจุดให้ได้ครับผม